เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
เรื่องนี้เป็นหนังทันสมัยภาคต่อของแฟรนไชส์หนังร้อยล้านพบกับภาพยนตร์เรื่องเจ๊แต๋วลืมลัง
เดี๋ยวต้องถือลังออกมาว่าแล้วเดี๋ยวต้องถือลังออกมา
ดูไปก่อนนะดูไปก่อน
เป๊ะ
เบื่อมากเลยลูกชายเสื้อคอยออกเที่ยวทุกวันไม่ไปไหนนะบางช่องไม่เคยกลับเลยนะ
อ่า อ่า
ปีกทิ้งปีกไว้ <laughs> ไม่ถามเลยกูก็เลยต้องบอก
ทำไมมันไม่ร้องอ่ะ
มังลาบอยู่ เป็นลูกปีกเอาไปเลี้ยงหมู
ให้หมูกิน
อ่ะหมูที่บ้านกินลูกปีก
มึงก็บ้าแล้ว
ไปเลี้ยงวันเนี้ยเดี๋ยวอะเชนะจะไปตามมาโคยให้มังมาช่วยแม่เลี้ยงปีก
อ๋อ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว ไปตามลูกชาย
ใช่
เอาลังไปด้วย เอาลังไปด้วยลังไปด้วย
ขอบคุณมากที่เตือน
อ่าเดี๋ยวจะลืม
เฮียอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวเจ๊กลับมานะ
อ่า
พอพอเจ๊กลับมาปั๊บเดี๋ยวกลับมาเอานะแป๊บเดียวเดี๋ยวไปตามลูกชายก่อน
อ่า จะได้เป็นเจ๊แต๋วลืมลัง <laughs> เดี๋ยว มึงไม่ต้องไปไหนแล้ว
แล้วกูจะจบยังไงล่ะกูไป
ก็แล้วแต่มึงไงกันมึงลืมลัง
ขัดจังหวะสักครู่ครับคุณลุงฮะ
ทำไมอะ
เรามีภาพยนตร์ตัวอย่างให้ท่านดูฮะ
ไม่ดูกูจะดูอีแต๋วลืมลัง
ดูสักหน่อยนะถือว่าเป็นการโปรโมทภาพยนตร์ตัวอย่างจากฮ่องกง
กูอยากดูเรื่องนี้ให้จบว่ามันจะจบยังไง
เอาแต่เรื่องนี้สนุกกว่านะโจหวนฟ้าแสดงนำ
เฮ้ยมึงฉายมึงก็ฉายไปเถอะ
พบกับภาพยนตร์ตัวอย่างครับโหดเลวดี ผู้ชายได้ขึ้นชื่อว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ ฆ่าได้หยามไม่ได้เขาหันซ้าย ยังไม่เจอใครและเขาก็หันขวา นั่นไงไอ้ศัตรูตัวฉกาจอยู่นี่เขาจึงจัดการมันทันที
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
ฆ่ามัน เอาให้ตาย
อย่าทำเขาอย่าทำเขา
ฆ่ามัน เอาให้ตาย
อย่าทำเขา อย่าทำเขา
ผ่านไปครับกับภาพยนตร์เรื่องโหดเลวดี ไหวไหมครับ
เมื่อกี้เรื่องอะไรนะ
ตะกี้หนังฮ่องกงโหดเลวดี
โหดเร็วดีมันโหดเร็วดียังไงวะ
ไอตัวแรกออกมามันพูดว่าไง
ฆ่ามัน
โหดไหมไอตัวที่สองพูดว่าไง
เอามันให้ตาย
เลวสุดขั้วไอตัวที่สามพูดว่าไง
อย่าทำเขาอย่าทำเขา
พ่อพระแห่งวงการร่วมกันโหดเลวดี ตัว
เออ
ชอบไหม
ชอบเรื่องนี้ฉายอีกรอบได้ไหม
จะดูอีกรอบ
เฮียเฮียปีกมังจะตายแล้วอ่ะ
ยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วมึงเอาไปให้หมูกินไม่เหรอ มึงจะกังวลอะไรอ่ะ
พบกับภาพยนตร์ตัวอย่างโหดเลวดี แก๊งมังกรของเราไม่ยอมให้ใครบางหยามได้วันนี้เขาได้รับคำสั่งจากนายใหญ่ให้มาจัดการศัตรูตัวฉกาจเขาหันซ้าย ยังไม่เจอใครและแล้วเขาก็หันขวา นั่นไงศัตรูตัวฉกาจของเขาจึงเข้าไปจัดการมันทันที
อย่าทำเขา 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 อย่าไอ้ใจร้าย
อย่าทำเขา จบไปแล้วจากภาพยนตร์เรื่องปิดบัญชีโหด <laughs> อย่าทำเขาอย่าทำเขา ตัวดี ไอ้โหดไอ้เลว <laughs> ไปไหนอีแต๋ว เอาลังไปด้วย
จบแล้วจากภาพยนตร์เรื่องอีแต๋วไม่เคยลืมลัง
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี